เมียนมา เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธ ศาสนาโบราณ รวมถึงความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ที่มีมาแต่โบราณกาล เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณในเมียนมาถือเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมท้องถิ่น และความเชื่อของผู้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ อันดับผีเมียนมาที่น่ากลัวที่สุดที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบ ผีเปรตเมียนมา ผีเปรตเป็นหนึ่งในวิญญาณที่มีอยู่ในความเชื่อของชาวพุทธ และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ลาว โดยเฉพาะในประเทศเมียนมา ผีเปรตเมียนมา มีลักษณะที่เฉพาะแตกต่างจากความเชื่อพื้นที่อื่นๆ ทั้งในรูปลักษณ์และพฤติกรรมของมัน คำว่าเปรตในภาษาพม่าคือ พิทากะ ที่หมายถึงวิญญาณที่ตกนรกหรือมีกรรมหนักไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ จึงต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในภพภูมิที่ต่ำ เช่นเดียวกับเปรตในความเชื่อแบบศาสนาพุทธทั่วไป ลักษณะสำคัญของเปรต มีตัวสูง ผอมยาว ปากเล็กเท่ารูเข็ม ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหย ในเมียนมา ผีเปรต ถือเป็นหนึ่งในภูตผีปีศาจ หรือนัตที่ชั่วร้าย ซึ่งแตกต่างจากนัต ซึ่งเป็นวิญญาณผู้ที่มีฤทธิ์ดี ที่ชาวพม่าเคารพบูชา ลักษณะของเปรตเมียนมา มีรูปร่างที่สูงใหญ่ ผอมโซ แขนขายาว ผิวดำไหม้ ปากเล็กเท่ารูเข็ม กินอาหารไม่ได้ จะร้องหิวโหยตลอดเวลา มักจะปรากฏใกล้ตัวสุสาน หรือสถานที่ต้องคำสาป ตามความเชื่อเรื่องเปรตในเมียนมา มีรากฐานจากพุทธศาสนาเถวราช ซึ่งคล้ายคลึงกับประเทศไทย เช่นในพระไตรปิฎก ได้กล่าวถึงภูมิของเปรตว่า เป็นผลจากการกระทำความชั่ว โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เคารพพ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณ ในเมียนมายังมีเรื่องเล่าและนิทานพื้นบ้านจำนวนมาก ที่กล่าวถึงเปรต เรื่องของพระที่ทำผิดศีล และได้กลายเป็นเปรตหลังความตาย เพื่อสอนให้คนประพฤติดี มีศีลธรรม แม้จะเป็นวิญญาณที่น่ากลัว แต่ผีเปรตก็มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมของชาวเมียนมา เช่น เทศกาลทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีเปรต โดยเฉพาะในช่วงวันพระ พิธีสะเดาะเคราะห์และไล่ภูตผีปีศาจ การเล่าเรื่องผีเปรต เพื่อสั่งสอนเด็กให้ประพฤติดี ไม่กระทำความชั่ว อันดับที่เก้า ผีตำนานพื้นบ้าน ประเทศเมียนมาเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และหลากหลายวัฒนธรรม ภายใต้สังคมที่มีศาสนาพุทธเป็นแกนกลางนั้น ยังมีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ผีในตำนานพื้นบ้านของเมียนมาไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสยองขวัญ หากยังสะท้อนถึงคติธรรม ความกลัว และศีลธรรมในชีวิตประจำวันของผู้คนอีกด้วย แม้ชาวเมียนมาจะนับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัด แต่ก็มีความเชื่อเรื่องนัด ซึ่งเป็นวิญญาณหรือเทพเจ้าท้องถิ่นที่มีทั้งด้านดีและความชั่วร้าย ความเชื่อเหล่านี้มีอยู่ก่อนการเข้ามาของศาสนาพุทธ และยังคงหลอมรวมอยู่ในวัฒนธรรมอย่างแนบแน่น ในบรรดานัดและวิญญาณเหล่านี้ บางตนได้รับการบูชาและมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ ขณะที่บางตนเป็นวิญญาณร้ายที่ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นหวาดกลัว ผีในตำนานพื้นบ้านของเมียนมาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือนัดสามสิบเจ็ดตน แม้จะไม่ใช่ผีในความหมายทั่วไป แต่นัดหลายตนเกิดจากวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างผิดธรรมชาติ เช่น ถูกฆ่าตายในสนามรบ หรือเสียชีวิตจากความเจ็บปวดที่รุนแรง ตองบยอนนัด หัวหน้านัด เป็นกึ่งเทพไม่ใช่ผีร้าย มินมยอวดี เป็นนัดที่มีชื่อเสียงเกิดจากชายหนุ่มที่ถูกสังหารด้วยความกลัวอำนาจพิเศษของเขา และกลายเป็นนัดผู้ทรงพลังและน่ากลัว ผีในตำนานพื้นบ้านของเมียนมามีบทบาทมากกว่าแค่ความกลัว เช่น เตือนใจให้คนกระทำความดี ผีเปรต และวิญญาณทุกข์ทรมาน มักจะเป็นตัวแทนของผู้ที่กระทำความบาป เป็นบทเรียนให้ผู้คนละเว้นจากการกระทำความชั่ว การทำพิธีเซ่นไหว้ผี ในหมู่บ้านยังมีพิธีกรรมต่างๆ เพื่อปอบผี หรือขอขมาผี เช่น การเซ่นไหว้ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีเร่ร่อน ผีเป็นเรื่องเล่าที่มักจะใช้เตือนเด็กๆ ไม่ให้ออกนอกบ้านในเวลากลางคืน หรือไม่ให้พูดโกหก อันดับที่แปด ผีสุสานย่างกุ้ง ในนครย่างกุ้ง เมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศเมียนมา และเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจ ศาสนา และการศึกษาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าลี้ลับ เกี่ยวกับผีสุสานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ความเชื่อเรื่องผีในสุสานไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าความน่ากลัวเท่านั้น หากแต่ยังแฝงไว้ด้วยบทเรียน ศีลธรรม และการเชื่อมโยงระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณที่ล่วงลับ ย่างกุ้งมีสุสานหลายแห่งที่มีชื่อเสียง เช่น สุสานเยเวจาน สุสานจีนพม่า สุสานทหารอังกฤษ ซึ่งสุสานเหล่านี้กลายเป็นศูนย์รวมของเรื่องลี้ลับ เช่น มีเสียงแปลกๆในยามค่ำคืน เงาปริศนา หรือแม้แต่กระทั่งการเห็นผีที่ปรากฏตัวอยู่ตามทางเดินระหว่างหลุมศพ ชาวเมียนมาบางกลุ่มเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายยังไม่สงบ มักจะไม่ไปเกิดใหม่ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในที่ที่ตนเคยสิงสถิตอยู่ และสุสานคือสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในโลกหลังความตาย ลักษณะของผีสุสานในตำนานของเมียนมา มักจะปรากฏเป็นเงาดำ ปรากฏในยามค่ำคืน บางตนร้องไห้ หรือส่งเสียงโหยหวน ชอบหลอกคนที่ลบหลู่ หรือเหยียบหลุมศพของพวกเขา โดยที่ไม่มีการขอขมา เรื่องเล่าที่แพร่หลายในหมู่คนขับรถแท็กซี่ในย่างกุ้ง กล่าวถึงหญิงสาวในชุดสีขาว ที่ขึ้นรถจากหน้าโรงพยาบาล แล้วขอให้ไปส่งที่สุสานกลางดึก พอถึงปลายทาง กลับพบว่าเธอนั้นหายไป เหลือเพียงแค่กลิ่นควันธูปที่ลอยฟุ้งอยู่ในบนรถ สุสานทหารอังกฤษ เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณทหารที่ได้ตายจากสงครามโลกครั้งที่สอง มีรายงานจากผู้ดูแลสุสานว่าได้ยินเสียงเดินขบวนในยามค่ำคืน หรือเสียงพูดคุยจากในความมืด ในนครย่างกุ้ง มีการทำพิธีกรรมเพื่อทำการส่งดวงวิญญาณ หรือทำบุญให้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ การถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผีเร่ร่อน พิธีเซ่นไหว้ผีสุสาน โดยพราหมณ์หรือหมอผี การตั้งศาลผีบริเวณทางเข้าสุสาน เพื่อให้ดวงวิญญาณที่เฝ้าสุสานไม่ออกมาเพ่นพ่าน อันดับที่เจ็ด ผีตายโหง ในวัฒนธรรมของชาวเมียนมา ความตายไม่ใช่จุดจบของการมีอยู่ วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจะเดินทางสู่ภพภูมิใหม่ตามแรงกรรมที่ได้ทำไว้ อย่างไรก็ตาม การตายอย่างไม่สงบจะถูกเรียกว่าตายโหง ความหมายของผีตายโหงในความเชื่อของชาวเมียนมาจะคล้ายกับความเชื่อในไทยและลาว คือวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ เสียชีวิตแบบกระทันหัน หรือเสียชีวิตด้วยความเจ็บปวด โดยเฉพาะหากเสียชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้ทำบุญ หรือกล่าวลาธรรมเนียม ชาวเมียนมาเชื่อว่า ผีประเภทนี้ยังคงมีความห่วงและความอาฆาตต่อโลกมนุษย์ มักจะไม่ไปเกิดใหม่ง่ายๆ จะเร่ร่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความตายของตนเอง ลักษณะของผีตายโหงมักจะมีรูปร่างที่บิดเบี้ยว หน้าตาน่ากลัว หรือบางครั้งก็ปรากฏในร่างปกติ แต่มีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ชอบปรากฏตัวในที่เปลี่ยว ใกล้กับที่เกิดเหตุ หรือแม้แต่บ้านเก่าที่เคยอาศัยอยู่ โดยมักจะเข้าฝัน หรือสื่อสารกับคนในครอบครัว มีเรื่องเล่าว่า ชาวบ้านในเขตสกาย เคยเล่าถึงหญิงสาวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากรถโดยสาร ที่ตกสะพานอิรวดี เมื่อหลายสิบปีก่อน เชื่อกันว่า เธอยังคงวนเวียนอยู่ใต้สะพาน และบางครั้งจะปรากฏตัวเพื่อขอขึ้นรถกับคนขับรถในเวลากลางคืน พิธีกรรมและความเชื่อที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันผีตายโหง ชาวเมียนมามักจะมีวิธีการจัดการกับทางจิตวิญญาณ เช่น การเชิญพระมาสวดส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติ การเซ่นไหว้ด้วยอาหาร น้ำ ข้าว หรือบุหรี่ พิธีตัดวิญญาณ โดยหมอผี หรือผู้มีวิชาอาคม เพื่อไม่ให้วิญญาณนั้นติดตามคนเป็น การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ผ่านการทำบุญตักบาตร หรือสร้างพระหล่อ แม้จะเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ผีตายโหงในความเชื่อของชาวเมียนมา ก็มีบทบาททางสังคมที่ลึกซึ้ง เช่น เตือนใจไม่ให้ผู้คนนั้นกระทำความบาป สร้างคติธรรมเรื่องการให้อภัยและปล่อยวาง เป็นแรงผลักดันให้กับคนในครอบครัว ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล กลายเป็นเรื่องเล่าสอนใจในครอบครัวหรือชุมชน อันดับที่หก ผีเมาโปปา เมาโปปา คือภูเขาไฟที่ได้มอดดับไปแล้ว ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในภูมิภาคบันทะเล ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และจาริกแสวงบุญเท่านั้น แต่ยังถูกขนานนามว่าเป็นภูเขาแห่งนัด เพราะเป็นศูนย์รวมของความเชื่อเรื่องนัด หรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าเคารพบูชา ในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนเดือนมืด เรื่องเล่าตำนานท้องถิ่น ต่างกล่าวถึงองครักษ์ผี ที่คอยปกป้องยอดเขานี้ จากผู้ที่ไม่เคารพสถานที่ บางคนเชื่อว่าหากมีพฤติกรรมที่ลบหลู่บนยอดเขา วิญญาณเหล่านี้ วิญญาณเหล่านี้จะปรากฏตัวขึ้นทั้งเพื่อเตือนและบางครั้งก็เพื่อสั่งสอน เมาโปปา เป็นที่สถิตของนัดทั้ง สามสิบเจ็ด ตน ตามความเชื่อโบราณของเมียนมา โดยเฉพาะสองนัดพี่น้องที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากๆ ซึ่งเชื่อกันว่าทั้งสองถูกประหารด้วยไฟ และวิญญาณของพวกเขาได้กลายเป็นนัดผู้ทรงพลัง มีนิสัยขึงขัง และมักจะไม่ให้อภัยผู้ที่ลบหลู่ คำว่าองครักษ์ผีไม่ได้หมายถึงผีเฮี้ยนเท่านั้น แต่เป็นนัดผู้ปกป้อง ซึ่งเป็นวิญญาณที่มีหน้าที่คอยดูแลภูเขา ป้องกันอันตราย และเฝ้าระวังผู้ที่มีเจตนาไม่ดี โดยลักษณะทั่วไปขององครักษ์ผีที่เล่าขานกัน มีรูปลักษณ์เป็นนักรบโบราณ สวมชุดเมียนมาโบราณ ห่มผ้าสีแดงหรือสีทอง ถืออาวุธด้วยหอกหรือดาบ มักจะปรากฏในยามค่ำคืน ตามทางเดินขึ้นเขา หรือบริเวณวัดบนยอดเขา ในเรื่องเล่าท้องถิ่นเล่าไว้ว่า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง ที่ขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้ โดยที่ไม่ถอดรองเท้า ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดธรรมเนียม และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพสถานที่ เมื่อพอตกค่ำ พวกเขานั้นกลับหลงทาง ทั้งๆที่เส้นทางกลับไม่มีความซับซ้อน บางคนอ้างว่าเห็นชายในชุดโบราณ ยืนเฝ้าอยู่ตามต้นไม้ และรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่กำลังบีบคอไม่ให้พูด จนชาวบ้านต้องทำพิธีขอขมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวเมียนมาที่ศรัทธาและเชื่อในนัดจะหลีกเลี่ยงการกระทำขนาดบนภูเขาดังนี้ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามหัวเราะเสียงดัง หรือห้ามทะเลาะบนภูเขา ห้ามนำเนื้อหมูขึ้นไปบนเขาโดยเด็ดขาด เพราะเป็นข้อห้ามเฉพาะของนัดบางตน ห้ามปีนป่ายโดยไม่เคารพสถานที่ หรือทำพฤติกรรมที่หยามเหยียด ห้ามแตะหรือขโมยสิ่งของจากแท่นบูชา ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม อันดับที่ห้า ชอนาบี ท่ามกลางภูเขา วัด และดินแดนอันเปี่ยมไปด้วยพลังจิตวิญญาณของเมียนมา มีการพูดถึงนัด หรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมาย โดยเฉพาะกลุ่ม สามสิบเจ็ด นัด ตามหลักคติความเชื่อดั้งเดิม และหนึ่งในนัดที่น่าสนใจ และโดดเด่นที่สุดก็คือ ชอนาบี หรือที่รู้จักกันในนาม Lady Golden Side นัดหญิงผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงวิญญาณแห่งตำนาน แต่ยังคงเป็นตัวแทนของความรัก ความเศร้า และพลังของหญิงสาวผู้ซื่อสัตย์ ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของชาวเมียนมามันอย่างช้านาน ชอนาบี หรือนัดหญิงรูปงาม ผู้มีเรื่องเล่าความรักอันเศร้าสร้อย ชื่อเสียงของเธอมีต้นกำเนิดมาจากทางแคว้นเหนือของเมียนมาในยุคโบราณ จากตำนานเล่าว่า เธอเคยเป็นภรรยาเอกของขุนนางผู้ทรงอำนาจ ซึ่งต่อมาเธอนั้นได้ถูกหักหลังและถูกประหารชีวิตโดยโทษอันไม่ยุติธรรม เพราะกล่าวหาว่าเธอคือผู้ทรยศ หรือบ้างก็กล่าวว่าเธอนั้นมีความอิจฉาริษยาในราชสำนัก ในขณะที่ถูกประหาร เธอสวมชุดไหมสีทองครึ่งตัว จึงเป็นที่มาของชื่อคำว่า Lady Golden Side ลักษณะของชอนบี เป็นหญิงสาวหน้าตางดงาม ผมยาวสละสวย สวมผ้าไหมสีทองครึ่งตัว อีกด้านเป็นสีแดงหรือสีขาว มือหนึ่งถือดอกไม้ หรือบางครั้งก็ถือขันน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชา ใบหน้ามักเศร้าสร้อยหมองเล็กน้อย แสดงถึงความทุกข์ที่ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจ เธอมักจะปรากฏในภาพวาด หรือร่างทรงในงานพิธี โดยเฉพาะในเขตที่มีความเชื่อเกี่ยวกับอดีตของเธอ ชอนาบี ไม่ใช่เพียงนัดที่สิงสถิตอยู่เฉยๆ แต่ยังได้รับการยกย่องในฐานะ ผู้คุ้มครองหญิงสาวและครอบครัว สัญลักษณ์แห่งความรักและความจงรักภักดี ผู้อำนวยพรในเรื่องของความรักและการแต่งงาน ผู้คนมักมาบนบานเรื่องคู่ครอง ขอให้คนรักนั้นกลับมา หรือขอให้พบเจอแต่คนดีๆ มีตำนานเรื่องเล่าที่เล่าขานกันมาว่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอนั้นถูกคนรักทอดทิ้ง แล้วไปแต่งงานใหม่ เธอเสียใจจนคิดสั้น แต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ หลังจากที่เธอฝันเห็นหญิงสาวสวมชุดสีทอง มายืนร้องไห้ที่ปลายเตียง และกล่าวว่า อย่าทำตามฉันเลย จงอยู่เพื่อรักตัวเอง นับจากนั้น เธอจึงมากราบขอพรชอนบีทุกปี และปัจจุบันเธอได้เป็นแม่ของครอบครัวที่แสนอบอุ่น การบูชาชอนบีมักจะทำด้วยความอ่อนโยน เรียบง่าย และจริงใจ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ผู้ที่ศรัทธามักจะถวายผ้าไหมสีทอง หรือดอกไม้หอม จุดธูปหอม และเทียนขาว บางรายเขียนชื่อคนรักใส่ในกระดาษ แล้วสวดขอพรต่อหน้าเทวรูปของเธอ อันดับที่สี่ ทัจมิน ในวัฒนธรรมเมียนมา ทัจมิน หรือที่รู้จักในภาษาสันสกฤตว่า อินทรา เป็นเทพเจ้าสำคัญ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีบทบาทเป็นผู้ปกครองเหล่าเทพ และเป็นที่ยกย่องว่าเป็นผู้นำแห่งสวรรค์ ซึ่งมีเมตตาต่อมนุษย์ และคอยส่งเสริมพุทธศาสนา แม้ในรากเหง้าของคติฮินดู แต่เมื่อผสมผสานกับความเชื่อแบบพุทธเทวราชในเมียนมาแล้ว ทัจมินกลับกลายเป็นเทพเจ้าที่มีลักษณะเมตตา ยุติธรรม และเคร่งต่อศีลธรรม แตกต่างจากอินทราผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานอินเดียอย่างมีนัยสำคัญ ทัจมินเป็นผู้นำของเหล่าเทวดาบนชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ตามคติจักรวาลของพระพุทธ มีพระราชวังอยู่บนยอดเขาสิเนรูและบัลลังก์ทองคำ โดยลักษณะสำคัญของทัจมินจะสวมชุดราชาโบราณของเมียนมา ประดับด้วยทองคำ ถือดอกบัว ฐานพระกร หรือสายฟ้า มีพาหนะเป็นช้างเอราวัณ และเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความยุติธรรม ในพุทธคัมภีร์สายเทวราช ทัจมินมีบทบาทในหลายเหตุการณ์สำคัญ เช่น เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สนับสนุนให้ทวยเทพมาฟังธรรม ปรากฏตัวในรูปของพราหมณ์ชรา เพื่อตักเตือนพระโพธิสัตว์บางองค์ เป็นสัญลักษณ์ของเทพแห่งความดี ซึ่งแม้จะเป็นผู้มีฤทธิ์ แต่ก็ยังเคารพต่อพระพุทธเจ้า ตามตำนานและเรื่องเล่า ในคืนก่อนวันปีใหม่ มีเรื่องเล่าว่า มีชายชราผู้สง่างาม สวมมงกุฎสีทอง ทรงเสด็จมาเยือนบ้านคนดีในยามค่ำคืน เขาจะมองดูวิถีชีวิตของคนในบ้าน และล่องกลับสู่สวรรค์ โดยที่ไม่มีใครเห็น เช้าวันรุ่งขึ้น คนในบ้านมักจะฝันดี และพบว่าชีวิตของพวกเขารุ่งเรืองขึ้นในปีนั้น อันดับที่สาม ฮานามะดอจี ในตำนานนัดของเมียนมา มีนัดหญิงมากมายที่มีบทบาทสำคัญในการบูชาและพิธีกรรม หนึ่งในนัดที่ได้รับความเคารพอย่างสูง คือฮะนามาดอจี หรือที่แปลว่าพระน้องสาวผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นนัดที่มีเรื่องราวอันลึกซึ้งเกี่ยวกับความรัก ความเสียสละ และความศักดิ์สิทธิ์ของคนในครอบครัว ฮานามาดอจี ถูกยกย่องเป็นนัดผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีประวัติเป็นน้องสาวของนัดผู้ยิ่งใหญ่ หรือราชวงศ์ยุคโบราณของเมียนมา เรื่องราวของเธอมักจะเกี่ยวข้องกับการปกป้องครอบครัว และการเสียสละผู้อื่น เธอมักจะถูกจินตนาการในลักษณะของหญิงสาวที่งดงาม สวมเครื่องแต่งกายราชวงศ์ ถือดาบ หรือดอกไม้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความรัก ตำนานของเธอมักจะเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ที่เธอมักจะเสียสละชีวิต หรือประสบเคราะห์กรรม เพื่อปกป้องน้องชาย หรือสมาชิกในครอบครัว ซึ่งในวัฒนธรรมของเมียนมา การเสียสละเช่นนี้ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และนำไปสู่การได้รับสถานะเป็นนัด เรื่องราวแบบหนึ่งระบุว่า เธอได้ต่อสู้กับศัตรู หรือภูตผีปีศาจ เพื่อปกป้องหมู่บ้านและครอบครัว ก่อนที่เธอจะกลายเป็นนัด ที่คอยดูแลและปกปักรักษาคนในพื้นที่นั้นๆ ในบทบาทและความเชื่อทางวัฒนธรรม เธอนั้นเป็นผู้คุ้มครองครอบครัวและชุมชน เป็นสัญลักษณ์ของความรักและการเสียสละ มักจะถูกเรียกขอพรในเรื่องของความปลอดภัย และความสงบสุขในบ้านเรือน มีพิธีกรรมบูชา โดยเฉพาะพื้นที่ในชนบทและชุมชนที่เก่าแก่ โดยผู้ศรัทธาจะถวายของบูชาต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ผลไม้ และธูปเทียน พร้อมนำบวงสรวงมาร่ายรำเพื่อขอพร และความคุ้มครองจากเธอ ในพิธีงานนี้ ผู้ร่ายรำจะสวมชุดประจำชาติ ที่ประดับไปด้วยเครื่องประดับสีทอง และถือดาบหรือดอกไม้ ตามแบบฉบับนัดขององค์หญิงนี้ อันดับที่สอง มินมหาคีรี มินมหาคีรี ในระบบความเชื่อพื้นบ้านของเมียนมา นัทคือวิญญาณหรือเทพเจ้าที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องและอำนวยพรให้กับผู้คน โดยมีจำนวน สามสิบเจ็ด นัดที่ได้รับการบูชาอย่างกว้างขวาง หนึ่งในนัดที่มีอำนาจและได้รับการยกย่องสูงสุด คือมินมหาคีรี หรือราชานัทผู้เป็นหัวหน้าของเหล่านัทอีกที มินมหาคีรีหมายถึงกษัตริย์แห่งภูเขาไฟหรือเจ้าป่าใหญ่ ตามตำนานเล่าว่าเขาเคยเป็นมนุษย์ที่มีฤทธิเดชและมีความกล้าหาญ เป็นเจ้าชายผู้ปกครองในยุคโบราณ ก่อนที่จะถูกฆ่าอย่างโหดร้าย และกลายเป็นนัดเพื่อปกป้องดินแดนและประชาชน มีเรื่องเล่าหลายตำนานที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขา บางเรื่องเล่าว่าเขาถูกจับและถูกประหารโดยอำนาจทางการเมือง จนกระทั่งได้รับสถานะเป็นนัดผู้ยิ่งใหญ่ บทบาทและความเชื่อของมินาฮาคิรี เป็นผู้นำและควบคุมเหล่าทั้ง สามสิบเจ็ด นัด เป็นผู้คุ้มครองป่า ธรรมชาติ เขาถือเป็นวิญญาณแห่งภูเขาและป่าไม้ เพื่อปกป้องความสมดุลของธรรมชาติ ลักษณะของมีนาฮาคิรี มักถูกวาดเป็นชายรูปงาม สูงใหญ่ สวมเครื่องประดับราชวงศ์ ถือดาบ หรือถือไม้เท้า บางครั้งมีสิงห์หรือสัตว์ในป่าเป็นพาหนะ เขามีสีหน้าจริงจังแต่ทรงพลัง แสดงถึงอำนาจและความกล้า อันดับที่หนึ่ง มาแพรวา ในตำนานพื้นบ้านของเมียนมา มาแพรวา เป็นผีผู้หญิงที่มีความโดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง มีบทบาทในความเชื่อเรื่องวิญญาณ และภูตผีในสังคมของเมียนมา โดยเฉพาะพื้นที่ในชนบทและพื้นที่เมืองใหญ่ที่ยังยึดถือความเชื่อแบบดั้งเดิม มาแพรว่าถูกเล่าในรูปแบบของผีผู้หญิงที่มักมีลักษณะเป็นรูปร่างผอมบางและน่ากลัว ใบหน้าที่ซีดเซียว และมีดวงตาแวววาวในยามค่ำคืน เธอแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าแก่ หรือชุดโบราณพื้นเมือง มีนิสัยทั้งน่ากลัว และมีเมตตาในบางครั้ง แม้จะเป็นผี แต่มาแพรวา มักถูกมองว่าเป็นวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยเหตุผลบางประการ เรื่องเล่าของมาแพรวา มีหลายเรื่องเล่า แต่ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับหญิงสาว ผู้ที่มีชีวิตยากลำบาก หรือถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม จนวิญญาณของเธอนั้นไม่สงบสุข หนึ่งในตำนานที่กล่าวมา มาแพรวา เป็นหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้ง และเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว วิญญาณของเธอจึงกลับเฝ้ามาดูแลสถานที่ที่เธอนั้นเคยอยู่ หรือบางครั้งจะปรากฏตัวมาเพื่อเตือนภัยให้กับคนในหมู่บ้าน ในบทบาทวัฒนธรรมและความเชื่อ มาแพรวาเป็นผู้เตือนภัย เป็นผีปกป้อง เป็นสัญลักษณ์ของความตายและความยากลำบาก เป็นเรื่องเล่าขานในพิธีกรรม ในบางชุมชนของเมียนมา จะมีพิธีกรรมเฉพาะเพื่อบูชา หรือขอความคุ้มครองจากมาแพรวา เช่น การถวายของเซ่นไหว้ ดอกไม้ และอาหารหวาน เพื่อขอให้วิญญาณของเธอนั้นสงบ ไม่ก่อกวนผู้คนในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าและการจัดแสดงพื้นบ้านที่ถ่ายทอดเรื่องราวของมาแพรวา เพื่อเป็นการเตือนจิตใจ และสืบทอดความเชื่อไปยังคนรุ่นหลัง